งานเลยพี่จิ
หากเปรียบเส้นทางของหนังเรื่อง Doi Boy เป็นชีวิตคน ก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานลองมาแทบทุกอย่าง
คิดว่าถ้าได้พาสปอร์ตมาแล้วจะหาเงินได้เยอะขึ้นอะ
ก่อนจะเจอจุดที่ดีที่สุดของหนัง fiction เรื่องแรกของนนทวัฒน์ นำเบญจพล ซึ่งปั้นโปรเจกต์นี้จากข้อมูล research เป็นภาพถ่าย ก่อนกลายเป็นนิทรรศการศิลปะแบบ installation จัดแสดงทั้งฮ่องกงบังกลาเทศและเวียดนาม
ผมก็ต้องพยายามทำตัวให้เหมือนคนไทยที่สุดอะพี่
กระทั่งขยับขยายมาเป็นหนังสือและสารคดีขนาดยาวในชื่อดินไร้แดน กับภาพ footage ที่เห็นชีวิต การต่อสู้ดิ้นรน และไร้ความฝันของเด็กชาวไทยใหญ่ หากด้วยข้อจำกัดของสารคดีที่ไม่อาจเปิดเผย subject ได้เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน จึงทำให้นนทวัฒน์ตัดสินใจต่อยอดเป็นภาพยนตร์เต็มตัว โดยใช้เวลาพัฒนาบท หาทุน จนกินระยะเวลานานถึง หก ปีเต็ม การเล่าเรื่องของอดีตทหารที่ลี้ภัยจากรัฐฉานมาไทยและต้องค้าบริการ นำไปสู่ความสัมพันธ์อันซับซ้อนที่ฉาบไปด้วยปมทางสังคมการเมืองใน Doi Boy ทำให้หนังได้ฉาย world premiere ที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ ยี่สิบแปด ในสายประกวดหลักคิมจีซอก ได้กระแสตอบรับทันทีด้วยการทำสถิติขายตั๋วหมดเร็วที่สุดเพียง สิบ นาที และส่งให้นักแสดงนำอัดอวัตคว้ารางวัล Rising Star Award มาครองได้สำเร็จ ซึ่งสำหรับนนทวัฒน์ถือว่าหนัง fiction เรื่องแรกมาได้ไกลเกินคาด
เรียกว่าเป็น ทั้ง the end of the season แล้วก็ the beginning of the new season ไปพร้อมๆกันครับ
ยังไงครับ
<laughs> ก็คืออย่างที่บอกครับ Doi Boy มันก็เหมือนกับมันเหมือนกันเป็น wrap up สิ่งที่เราสนใจ ทั้งชีวิตในช่วง สิบ ปีนี้เลยก็ว่าได้ คือนอกจากจะ research เรื่องนี้มาหกทำมา หก ปีใช่ไหมมันยังรวมสิ่งที่เราสนใจมาตั้งแต่ตอนทำ feature film เรื่องแรก มาจนถึงปัจจุบัน ถ้าใครที่เคยดูหนังเราทุกเรื่องแล้วมาดูเรื่องนี้ก็จะเห็นว่ามัน <laughs> มันมีครบทุกอย่างอยู่ในนี้จริงๆมันมันมันเหมือน wrap up อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ แล้วพอเราทำเสร็จเรื่องนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ของหมดว่ะ <laughs>
จริงเหรอ
ก็ปล่อยไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็มันก็มันก็เหมือนกับขึ้นสู่ขึ้นสู่ chapter ใหม่ๆด้วย เพราะว่ามันก็พาเราไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ space ใหม่ๆ ทั้งเป็นความเป็น fiction แล้วหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าเราทำของที่มันจนชินแล้วพอทำ fiction แล้วแบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันแบบใหม่หมดเลยว่ะมันเหมือนกับเด็ก ที่มันแบบ เออเหมือนถ้าดูเคยดูไพ่ทาโร่เหมือน The Fool อ่ะเอออะไรดีมันก็เหมือนเด็กที่เขาแบบเห็นอะไรก็ใหม่ไปหมดเลย แล้วมันมีความ fresh มีความสดอยู่ในนั้น ซึ่งตอนที่ตัวหลังเราไอ้ความ fresh เนี่ยมันหายไปหมดแล้ว แต่ว่าพอเป็น Doi Boy เนี่ยมันได้สิ่งนั้นกลับมา
การเดินทางของ Doi Boy ยังเป็นประตูให้นนทวัฒน์ก้าวสู่ฉากชีวิตใหม่ เดิมเคยทำแต่สารคดีมากว่า สิบ ปี สู่ผู้กำกับหนัง fiction จากแค่ทำหน้าที่สังเกตการณ์ก็ต้องปรับเข้าสู่การเขียนบทและพัฒนาบท รวมถึง cast ตัวละครที่ได้ระดับมีชื่อร่วมงานครั้งแรก นอกจากอัดอวัตยังมีเป้อารักษ์และเอมภูมิพัฒน์ด้วย นี่ยังรวมถึงการเข้าฉายที่เลือกลงสตรีมมิ่งและส่งให้งานกำกับเข้าถึงคนวงกว้าง จากเดิมที่ผลงานเคยฉายแบบจำกัดโรง และไม่ได้ถูกพูดถึงวงกว้างมากนัก แม้จะเป็นงานระดับรางวัลก็ตาม
มันมี trigger อย่างหนึ่งด้วยตอนตอนมาทำตอนมันทำตอนไปออกเป็น Doi Boy แล้วเราทำเรื่องสายน้ำใช่ไหมฮะเราก็อยากทำประเด็นเรื่องสังคมประเด็นที่มันพูดถึงสภาพสิ่งแวดล้อมที่มันมีผลต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ด้วย genre ของมันด้วยวิธีการที่เรานำมาใช้อะมันเป็น slow burn มันเป็น slow cinema แล้วก็เป็นเน้นบรรยากาศ แล้วมัน มัน match กับ film festival จนมันได้รางวัลที่ film festival มาเช่นกันอะไรเงี้ยฮะ คนที่ festival ดูก็จะอ๋อ อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกชอบมันอินมันอย่างเงี้ยครับทีนี้พอพอกลับมาเข้าโรงที่เมืองไทยอย่างเงี้ยครับมันก็ก็เข้าโรงได้เล็กๆใช่ไหมคนก็ดูพอสมควรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ คนที่เขาสนใจประเด็นสิ่งแวดล้อมมากๆประเด็นเรื่องทางสังคมมากๆอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาไม่ได้คุ้นชินกับ วิธีการแบบหนัง อาร์ตเฮาส์อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าอีหยังวะ แล้วมันก็เลยเราก็เลยมีความคิดในหัวว่าเออถ้าเราอยากพูดเรื่องประเด็นเหล่านี้ แล้วมันจะช่วยเอ่อ engage กับสังคมได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยมันก็เลยมี challenge ขึ้นใหม่เกิดขึ้นมาที่เราอยากทำมาณตอนนั้นแหละ ว่าเราก็อยากทำประเด็นเรื่องพวกนี้แหละที่เราเคยทำมานั่นแหละแต่ว่ามันไปอยู่ในสิ่งที่มันเรียกว่า pop culture มากขึ้น มันไปอยู่ในแพ็กเกจหรือวิธีการที่มัน ย่อยง่ายหรือสนุกสนานหรือ enjoy ไปกับมัน และมันไปอยู่ในพื้นที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับ
แม้จะบอกว่าอิ่มตัวกับการทำสารคดีจนไปหาความท้าทายใหม่ หากฝีมือของนนทวัฒน์ก็ยังเป็นที่เชื่อมั่นในต่างประเทศ ยังคงรับจ้างงานผลิตสารคดีให้กับนานาชาติ หากก็ยังควบคู่ไปกับ chapter ใหม่ของชีวิต ที่ตอนนี้เตรียมเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหนัง fiction อีกเรื่อง กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน